สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำชาเขียวมะนาวนะครับ สูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ อันดับแรกก็ชงชาลง ชาเขียวครับ เจ็ดสิบมิลลิลิตรนะครับ เจ็ดสิบมิลลิลิตรนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำร้อน เข้าไปกดน้ำร้อนออกมานะครับ ใช้น้ำร้อน หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร หลังจากนั้นก็ เติมใส่น้ำมะนาวนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ คน คนให้เข้ากันนะครับ ให้ทั่วนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ น้ำตาลทรายนะครับ ห้าช้อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใส่เกลือนิดนึง ประมาณปลายๆช้อนนะครับ คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ สิ้นแล้วนะครับ เติมน้ำแข็งเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ลองไปหัดทำดูนะครับ ลองไปฝึกทำดูไม่ยากครับ สวัสดีครับ